สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้เราก็มาอยู่ใน Universe Sandbox กันอีกแล้วนะครับ และเหตุการณ์ในวันนี้ที่เราจะมาจำลองกันนั่นก็คือ ถ้าหากว่าเราเอาดาวสตีเฟนสันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยค้นพบในตอนนี้ มาอยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรา โลกและระบบสุริยะจะสามารถอาศัยอยู่ต่อไปได้หรือไม่ เราลองไปดูกันเลยครับ โย ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อมาที่ระบบสุริยะแล้ว เราก็ต้องกดหยุดไว้ก่อนนะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่เครื่องมือ แล้วค้นหาดาวสตีเฟนสัน 218 และนี่ก็คือดาวสตีเฟนสันนะครับ โอ้โห เพื่อนๆลองดูขนาดของมันดูนะ ว่ามันใหญ่แค่ไหน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นดวงอาทิตย์หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเอามันมาวางไว้เพื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่การทดลองอะไรนะ แค่ให้ดูสเกลเปรียบเทียบขนาดของมันเฉยๆนะ นี่ก็คือดวงอาทิตย์ของเรานะครับ เราคิดว่าดวงอาทิตย์นี่ขนาดใหญ่แล้วใช่ไหม แต่ดูขนาดดาวสตีเฟนสันสิครับ ว่ามันใหญ่กว่าแค่ไหน นี่คือโลกนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่โลกกันก่อน แล้วลองดูขนาดของมัน นี่คือโลกของเรานะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นสีขาวข้างหลังนี่คือไม่ใช่บั๊กหรือว่าอะไรนะ แต่เป็นพื้นผิวของดาว โอ้โห ดูขนาดนะครับ ใหญ่จนเทียบกันไม่ติดเลยนะ โอเค เดี๋ยวขอลบสตีเฟนสันออกไปก่อนนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงบริเวณ เลยวงโคจรของเซตหน้าแล้วกันนะครับเซตหน้านี้ก็เป็นน่าจะเป็นดาวเคราะห์แคระนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ว่าโคจรรอบโลกสุริยะของเราเช่นกันนะ ตอนนี้ผมได้วางดาวฤกษ์สตีเฟนสันไว้รอบระบบสุริยะของเราเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้การเห็นชัดๆ ผมจะขอโฟกัสไปที่โลกเลยนะ เพราะว่าเป็นดาวที่เราอาศัยอยู่ แล้วเราจะมาดูกันว่า ดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ห่างจากเราไปขนาดนั้น มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อโลกหรือเปล่า ตอนนี้อุณหภูมิโลกนะครับ อยู่ที่ 7.77 องศาเซลเซียสนะ นี่คืออุณหภูมิปกตินะครับ ส่วนดาวสตีเฟนสันตอนนี้ โอ้โห เพื่อนๆ นี่ขนาดอยู่ไกลมากเลยนะ แต่ขนาดที่เห็นคือใหญ่กว่าดวงอาทิตย์หลายร้อยเท่าเลย มันใหญ่จริงๆ โอเค ผมจะทำการกดย่อเวลานะครับ ให้เหลือเป็น 1 วินาทีต่อ 1 วินาทีนะครับ นี่ก็คือเวลาปัจจุบันที่เดินอยู่ จะไม่ช้าและไม่เร็วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรากดเล่นกันเลยนะ ตอนนี้อุณหภูมิของโลกเพิ่มแค่ 2 องศา กลายเป็น 10.3 องศาเซลเซียสเท่านั้น สิ่งมีชีวิตตอนนี้น่าจะยังอาศัยอยู่ได้นะ เดี๋ยวผมขอทำการเร่งเวลาให้เร็วกว่าเดิมนะ อาจจะได้เห็นผลไวขึ้น และอีกอย่างที่อยากรู้ก็คือวงโคจรของดาวทุกดวงเนี่ย จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าอิทธิพลของดาวฤกษ์สตีเฟนสันเนี่ยจะดึงดาวทุกดวงในระบบสุริยะให้เข้าไปหาหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ชัดๆเราต้องทำการเร่งเวลานะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิโลก 30 องศาแล้ว ตอนนี้เวลาเร่งไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ โลกตอนนี้น่าจะเป็นดาวที่เปรียบเสมือนลูกไฟดวงเล็กๆเลยนะครับ เพราะมันมีอุณหภูมิเกือบ 800 องศา สิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้หรือเปล่า นี่ก็คงไม่ต้องถามเลยนะ ตอนนี้น้ำแข็งบนโลกนะ ได้ละลายหมดแล้ว แต่สีฟ้าๆนี่ทำไมยังขึ้นอยู่ผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวลองกดเล่นไปอีกเรื่อยๆนะ อุณหภูมิตอนนี้คือไม่สามารถอยู่อาศัยได้แล้วแน่นอนครับ และตอนนี้ การโคจรของดาวในระบบสุริยะเหมือนจะมีการผิดเพี้ยนไปนะครับ ถ้าสังเกตจากดวงอาทิตย์แล้ว วงโคจรของมันเนี่ยกำลังจะพุ่งเข้าไปหาดาวสตีเฟนสันแน่นอน เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้เร็วกว่านี้อีกนะ โอ้โหเพื่อนๆ พุ่งไปจริงๆครับ แล้วก็พุ่งไปทุกดวงเลยด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูจุดจบกันนะ ว่าบทสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง ขอสต็อปไปก่อนนะ ที่เห็นตอนนี้ก็คือโดยอิทธิพลของดาวฤกษ์ที่ใหญ่มากๆ ทำให้มันดูดกลืนดาวทุกดวงนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณมันเข้าไปหามันจนหมด งั้นผมจะขอย่อระยะเวลาให้ช้าลงกว่าเดิมนะ เพราะว่ากลัวว่าจะดูไม่ทัน ตอนนี้นะครับดาวทุกดวงกำลังพุ่งไปหาดาวสตีเฟนสันอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิโลกตอนนี้อยู่ที่ 2,100 กว่าองศาเซลเซียส ก็คือเหมือนเป็นดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ขอไปดาวดวงอื่นดูบ้างดีกว่า ดาวอังคาร โอ้โห 2,000 กว่าเหมือนกัน ดาวศุกร์ 5,100 โอ้โห สมกับเป็นดาวที่ร้อนที่สุดในสุริยะนะ และแน่นอนครับว่าตอนนี้เราใกล้จะถึงดาวสตีเฟนสันเรียบร้อยแล้ว จุดจบของโลกก็คงไม่ต้องพูดถึง ต้องเรียกว่าจุดจบของระบบสุริยะเลยดีกว่า เราจะมากดเล่นกันต่อเลยนะ ตูม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดาวแทบทุกดวงในระบบสุริยะถูกดูดกลืนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมนำมาทดลองในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเหตุการณ์อะไรอีก สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ แต่ว่าต้องเป็นอะไรที่ เหมือนอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกพหุจักรวาลอะไรพวกเนี้ย ในโปรแกรมมันจะยัง ไม่มีให้เล่นนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ